ทีนี้เนี่ย ตรงนั้นมันก็อาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างสื่อไทยกับสื่อเทศตรงที่ว่าสื่อเทศก็อาจจะดึงตัวเองออกมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลงไปไปไปอยู่ในสถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการรายงานข่าวของเขาก็คงจะครอบคลุมมากกว่ามองหลายประเด็นมากกว่าแล้วก็อาจจะไม่ได้มองว่าคนดีคนเลวนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะฮะส่วนที่ว่า ทำไมเราถึงไม่กล้าพูดความจริงเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่า ยังไม่มีใครพูดความเท็จนะฮะเพียงแต่ว่ายังไม่มีใครเห็นความจริงทั้งหมดก็ก็อย่างที่น้องเขาบอกเนี่ยก็คือ ไม่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ไม่มีใครได้ภาพมาแต่ถ้าถามว่ามีหนังสือของสชมาหรือเปล่าสำหรับสิ่งพิมพ์เนี่ย เราไม่เคยได้รับแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้ได้รับการบอกกล่าวก็คือว่าสื่อจะตกเป็นเป้าหมายซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็แอบตั้งคำถามว่า มันจะเป็นการ ให้สัญญาณเราไกลๆหรือเปล่าไม่ให้เราลงไปในพื้นที่นะครับมันเหมือนกับเป็นการสร้างโฆษณาชวนเชื่อในระดับหนึ่งเพื่อให้สื่อเกิดความเกรงกลัวแล้วก็ไม่อยากเข้าไปทำซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เชื่อกับ ข่าวที่บอกมาสักสักเท่าไหร่นะครับก็เลยตัดสินใจลงไปแต่ว่า สิ่งที่แย่ที่สุดที่ทำให้การรายงานข่าววันที่สิบเก้าพฤษภาคม เป็นไปแบบปฏิบัติต่อก็คือเคอร์ฟิวนะฮะพอรัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวมาปั๊บเนี่ย สื่อทุกคนต้องกลับบ้านหมดเท่าที่ผมเข้าใจคือมีสื่อต่างชาติ สองสาม คนที่อยู่ในวัดปทุมซึ่งเขาก็ด้วยการที่มีคนจำนวนน้อยอยู่ในนั้นเขาก็ไม่สามารถเห็นทุกอย่างได้เขาก็เล่าแบบปฏิบัติต่อเหมือนกันแต่ว่าเคอร์ฟิวที่ประกาศโดยรัฐบาลเนี่ย เราคงต้องตั้งคำถามว่ามันจำเป็นหรือเปล่าเพราะว่ามันปิดกั้นการทำงานของสื่อมวลชนนะครับแล้วมันก็ทำให้ไม่มีใครเห็นเลยว่า ทหารอยู่บนรางรถไฟกี่โมงทุกคนต้องฟังคำบอกเล่าหมดมันก็เป็นการนำเสนอข่าวในความบอกเล่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่า สื่อไทย ไม่ได้ทำก็คือการตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับคนตายว่า ทำไมถึงมีคนตายแล้วก็การที่รัฐใช้ทหารมาปราบปรามเนี่ย มันเหมาะสมหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่ามันก็อาจจะจริงที่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าวิธีการทำของเขาเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นหรือเปล่าแล้วก็เรายอมรับโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับพอรัฐบาลมาพูดว่าก่อการร้ายเนี่ย เราพร้อมที่จะให้พื้นที่กับคำพูดเขามากไปหรือเปล่านะฮะ คือ โดยส่วนตัวผมผมเองก็ไม่สามารถพูดแทนสื่อทุกๆคนหรือทุกๆที่ได้ผมก็พูดเฉพาะในจากสิ่งที่ตัวเองเห็นนะครับคือ คือผมมองว่าพอมีการสลายเสร็จปั๊บแล้วทุกคนประโคมข่าวเรื่องการทำความสะอาดราชประสงค์เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นความล้มเหลวของสื่อนะครับคือแทนแทนที่สื่อจะไปตั้งคำถามว่า ทำไมถึงถึงมีเคอร์ฟิวทำไมถึงมีคนตายทำไมถึงใช้ทหารเยอะขนาดนั้น และทำไมถึงหาผู้ก่อการร้ายไม่ได้แต่ว่าทุกคนพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูกรุงเทพการช้อปปิ้งช่วยชาติการล้างราชประสงค์ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะครับ แต่ว่าที่พูดได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเราทำงานโดยที่เราไม่ถูกบังคับโดยสอชนะครับคือผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยทุกๆสื่อ ไม่มีใครยอมให้ใครมาปิดปากนะครับยุคนี้เพียงแต่ว่าความจริงที่เราได้รับเนี่ย ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เพราะว่าเคอร์ฟิวมันทำให้เราไม่ได้เห็นทุกอย่างตลอดเวลานะครับตั้งแต่สองทุ่มของคืนวันที่สิบแปดเอ้ยโทษทีครับคืนวันที่สิบเก้าจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะครับซึ่งนั่นเป็นจุดอ่อนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวนะครับผมพยายามจะพูดในในสิ่งที่เกี่ยวข้อง คำถามที่ว่าทำไมถึงยังไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบถ้าเกิดว่ามีผู้ก่อการร้าย ใช่ไหมฮะ ตรงนั้น ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันคล้ายที่จะคือคำว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ย มันมันคงใหม่สำหรับพื้นที่ในกรุงเทพนะครับมันมันอาจจะเป็นคำพูดที่แบบใช้ได้ในภาคใต้หรือว่าเป็นคำพูดที่บุชเขาใช้ในช่วง เอ่อ nine eleven นะครับแต่ว่า
เออพี่ครับขออนุญาตนิดนึงฮะ ขอคำว่าผู้ก่อการร้ายในกรุงเทพขอได้ไหมครับ พอเลยไหมฮะทำไมอ่ะออกข่าวทุกวันเนี้ยภาคใต้คาร์บอมทุกอย่างเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวตายทหารตายโจรใต้ ผู้ไม่หวังดีทำไมมีคำว่าผู้ก่อการร้ายมีคาร์บอมอะครับแล้วกรุงเทพมาเห็นเงี้ยแล้วยิงกันไฟยิงให้เห็นเห็นเนี่ยพี่แต่เป็นผู้ก่อการร้ายหนังสติ๊กเหรอครับเป็นอาวุธสงครามลูกแก้วเหรอครับอาวุธสงคราม นะครับอันนี้มันไม่ใช่นะพี่นี่เมืองไทยนะ ขอเนี่ยนะครับพี่พี่คือจะลงตรงไหนไม่รู้แต่ในนี้ขอคำว่าผู้ก่อการร้ายถ้ากรุงเทพผู้ก่อการร้ายใต้ก็ต้องผู้ก่อการร้ายขออนุญาตครับ
ครับโทษอ่ะฮะโทษ ครับโทษทีครับที่พูดถึงเมื่อกี้คือหมายถึงว่าอ้างสิ่งที่รัฐบาลที่รัฐบาลพูดถึงนะครับ
อย่างเงี้ยผมว่าผมว่าผู้ก่อการร้ายดิพี่ กู้ชีพอย่างเงี้ยใช่ไหม ขอนิดนึง เนี่ย
มันเป็นคำที่รัฐบาลเนี่ยนะคะคุณสุรศักดิ์เขาก็รายงานตามที่
พี่ไม่ต้องไปเอาตามรัฐบาลได้ไหมไก่ตุ๋นอับเฉาเนี่ยขอเถอะ
รัฐบาล เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยคุณสุรศักดิ์เขาไม่ได้เห็นด้วยเขาก็เสนอตามข้อเท็จจริงโอเค
ก็ ใช่ครับคือเข้าใจที่น้องพูดนะครับว่าเรายอมรับสิ่งที่รัฐบาลยัดเยียดให้เร็วเกินไปนะฮะอาจแล้วก็อาจจะตั้งคำถามน้อยไปนิดนึงนะครับมันมันมันก็เลยทำให้เกิดกระแสสังคมยอมรับขึ้นมาเร็วเกินไปว่าทหาร เข้ามาใช้กำลังสลายมันอาจจะถูกต้องแล้วเพราะเขาเป็นตัวสร้างปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มาถึงเรื่องเสื้อหลากสีเนี่ย ทำไมถึงไม่มี การประโคมข่าวเรื่องแกนนำไม่ถูกจับกุมในช่วงชุมนุมที่มีพรกใช่ไหมฮะคือถ้าผมคุยกับเสื้อหลากสีก็แล้วก็เคยเขียนข่าวไปแล้วนะครับผมก็คิดว่าเสื้อหลากสีก็คือเสื้อสีเหลืองที่แตกหน่อออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกจับกุมก็คงเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมเสื้อเหลืองทำได้ทุกอย่างนะครับซึ่งผมก็คงตอบไม่ได้ เพราะว่าเอ่อ
ที่ตอบไม่ได้เพราะไม่กล้าตอบเหรอ
เอ่อ ที่ตอบไม่ได้เนี่ยเพราะผมคิดว่าก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าถ้าเกิดพูดมันก็มันก็อาจจะยาว แล้วก็
เออ <laughs> ไม่ใช่ยาวในห้องนี้เดี๋ยวเอาเฉพาะในห้องนี้เหรอ
เดี๋ยวขอ ครับเดี๋ยวจะรีบไปเร็วๆ
ฮะ
เรารับการขอร้องจากรัฐบาลหรือเปล่าไม่มีนะครับ รัฐบาลไม่ได้รับการรัฐบาลไม่ได้ขอร้องให้เราเสนอข่าวดีหรือหรือไม่ดียังไงนะครับ แล้วก็
เกรงใจเขาเอง
เรื่องที่ว่ารากหญ้าเป็นต้นเหตุเนี่ย ผมอาจจะเห็นแย้งกับน้องเสถียรนิดนิดหนึ่งตรงที่ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่ามันอาจเกิดความเหลื่อมล้ำหรือว่าการที่สื่อเท็จเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของชนชั้นเรื่องของความเหลื่อมล้ำของรายได้แต่ว่าถึงเวลาจริงแล้วเนี่ยเท่าที่คุยกับเขาก่อนเขากลับไปมันคือลักษณะลักษณะที่ว่าเขาถูก แย่งชิง สิทธิที่ได้รับตามระบอบประชาธิปไตยไป แล้วเขาก็มาทวงคืนพูดง่ายๆคือเขารู้สึกว่า เสื้อเหลืองมาแย่งรัฐบาลเขาไปด้วยวิธีการที่ไม่ชอบเขาก็จะใช้วิธีการเดียวกันมาแย่งรัฐบาลกลับมาแต่ว่าเขาไม่ได้นะครับผมก็มัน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 อาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่าที่ที่ทำให้ เขา ยังคงอยู่จนถึงวันที่สิบเก้านะครับ ครับก็ ก็หมดหมดแล้วนะครับคือในในในฐานะคนทำงานผมคงพูดได้แค่ว่า มันไม่ใช่เรื่องของการนำเสนอความจริงอย่างเดียวเพราะว่าในสถานการณ์ที่เรารู้ความจริงไม่หมดเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คงจะเป็นเรื่องของการตั้งคำถามมากกว่าและตราบใดที่เราไม่ตั้งคำถามให้มันใหญ่โตให้มันเป็นข่าวใหญ่เนี่ยผล ผลที่เกิดขึ้นมันก็มันก็อาจจะเล็กนะครับก็คือถ้าเกิดมีการไปเขียนคอลัมน์เล็กหรือเขียนข่าวเล็กๆไปสักวันหนึ่งคนก็จะจะลืมแล้วก็จะกลายเป็นความจริงที่ที่ไม่ปรากฏนะครับขอบคุณครับ
การสูญเสียที่ผ่านมาเนี่ยกว่าร้อยชีวิต ไม่มีครับเขาสั่งเขาไม่สั่งนักข่าวสนามหรอกครับเขาสั่งบกครับ การสูญเสียของคนที่ผ่านมาเนี่ยนับร้อยเกือบร้อยคน มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกแล้ว มันเป็นการสูญเสียที่น่าเศร้าใจเพราะเราเป็นเมืองพุทธ ไม่น่าจะเกิดขึ้น ขอพูดแค่นี้ครับ
ถามว่างานนี้ใครยิงนะครับผมตอบตรงๆก็คือทหาร นะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยฮะเนื่องจากประสบการณ์ตรงแล้วก็เพื่อนที่ที่ยังนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ เพราะผมเชื่อว่า คนธรรมดานะครับ คุณจะไปเล่นบีบีกันแล้วฝึกอาวุธ สามารถสร้างเครือข่ายได้ขนาดนี้ผมไม่เชื่อนะครับเพราะผมว่ายุทธยุทธวิธีไม่ว่าชุดแดงชุดดำชุดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นเงื่อนไขในปัจจัยในการที่เขาตั้งธงไว้แล้วว่าจะต้องทำอะไร นะครับแล้วผม ผมก็มีความรู้สึก เหมือน <laughs> นติงนะครับว่า มันไม่น่า ทำกันถึงขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะคนไทยด้วยกัน เสียเสียใจมากๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผมมองว่า ตัวรัฐบาล เองนะครับ ถูกบีบคั้นนะครับในการที่ คือคือคือเนื่องจากผมผมตามสถานการณ์ตลอดแล้วผมเห็น pressure ต่างๆวันที่คุณคุณอภิสิทธิ์ทิ้งทิ้งไพ่ว่าคือเขาโดนเขาโดนว่าพูดกันตรงๆบางเรื่อง บอกให้ใจไม่ถึงก็ออกไป เดี๋ยวพี่ทำเองไอ้น้อง